Creative Talk Podcast in Law เรื่องกฎหมายคลายสงสัย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Podcast IN LAW นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้อยู่กับผมเก่ง สิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมครับ
ค่ะ โจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ
ครับแล้วก็
มิกกี้ยุทธนาศรีสวัสดิ์ครับ
อา
ครับผมก็เช่นเดิมนะครับรายการ Podcast IN LAW เป็นรายการที่พูดถึงเรื่องของกฎหมายนะโดยมีคุณมิกกี้เนี่ยแหละเป็นคนที่ให้ความรู้กับเรานะครับ
อืม ใช่
ซึ่งจะเป็นกฎหมายแบบสนุกสนุก
ฟังเข้าใจง่าย
แต่ได้สาระ
<chuckles> ใช่ไหมสาระนะ
ถ้ามี
โดยจะมีเราสองคนที่เป็นคนที่ไม่รู้เหมือนกันกับคุณผู้ฟังที่ฟังกันอยู่ในตอนนี้นะฮะ
เออ <chuckles> อา
เป็นตัวแทนประชาชน
เป็นตัวแทน
เป็นเจ้าหนูจำไมอืม
ใช่ใช่นะครับเอาละวันนี้ หัวข้อของเราก็คือมรดก101
คลาสสิกมาก
พื้นฐานเรื่องของมรดกถามคุณมิกกี้ก่อนนะ
อืม
คือเราเนี่ยคนที่ฟังพอดแคสต์เนี่ยผมว่านะก็อายุอยู่ประมาณสักเนี่ย20กว่าๆถึง30 40มันเรื่องมรดกนี่มันต้อง
30 40
ครับ
รู้ด้วยเหรอ
ไกลตัวจัง
มันดูไกลตัวมันดูจะยัง
รู้สึกไกลตัว
ไกลความตายเรายังน่าจะอีกไกลนะโจ
<laughs>
เข้าใจครับคือผมว่าผมคิดว่ามันคิดได้หลายหลายเรื่องนะครับ
ไม่รีบไม่รีบ
อืม
คือเวลาเราพูดถึงฝั่งเราตัวเราเองอาจจะรู้สึกว่ามรดกไกลตัว
ครับ
นะครับแต่ว่าบางทีครับมันจะมีเรื่องที่อันนี้ไม่ได้แช่งต้องบอกก่อนนะใน
อืม
EP ทั้งหมดเนี่ยเวลาเราพูดกันในเชิงกฎหมายเรา
อืม
ครับ
ไม่ได้แช่งอะไรใครแล้วก็เวลาพูดถึงเรื่องความตายก็จะเป็นเรื่องปกติของกฎหมายเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะมันเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับความตายของคนด้วย
อืม
ครับผม
นะครับแต่ไม่ใช่มิติพิศวงแน่นอนอันนี้สบายใจได้นะครับทุกฟังกลางคืนได้นะนี่ก็
เออ
โอเค
สนุกสนุกสบายสบาย
<laughs> เออ
เรื่องของมรดกเนี่ยครับคือมันเป็นเรื่องที่ผมว่าทุกคนควรจะรู้เอาไว้เพราะว่าต่อให้เราไม่ได้เป็นเจ้ามรดกเราอาจจะเป็นคนที่รับมรดกก็ได้
อ๋อ
อืมก็จริง
ในมุมนั้นเราอาจจะไม่เคยคิดว่าแล้วถ้าเกิดฉันเป็นคนรับมรดกฉันมีสิทธิ์รับของชิ้นนี้ไหมทำไมฉันไม่ได้มันมีสิทธิ์ของฉันหรือเปล่าหรือว่าควรจะปล่อยเลยตามเลยไปซึ่งหลายๆครั้งนะครับผมก็เห็นบ่อยๆว่าพอเราไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้ดีพอ
อืม ครับ
หลายๆเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยเราพลาดเลยของไอ้ที่ก็จะเป็นของเรามันก็หายไปเลยอันเนี้ยมันผมว่าหลายๆเรื่องเนี่ยถ้าเรารู้เอาไว้ก่อนนะเรื่องกฎหมายมันคือเรื่องของกติกาในการอยู่ร่วมกันในสังคมเนาะมรดกเป็นหนึ่งเรื่องครับที่เขามีการกำหนดเอาไว้ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็กฎหมายมรดกในประเทศไทยเนี่ยครับออกมาตั้งแต่สมัยช่วงเปลี่ยนแปลงการปกครอง24แถวๆ2478อะแถวๆช่วงนั้น
อืม
โอ้โห
เลยคือกฎหมายมันเก่ามากครับและเราก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยไม่มี
อืม
major change เลย
อืม
<laughs> ไม่มีเวชเชน
ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มี major change เลยคือค่อนข้างนิ่งแล้วก็ตรงไปตรงมามากผมว่ารู้วันนี้ไปเนี่ยผมว่าอีก 5 ปี
อืม
10 ปีก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่าสมัย
อ๋อ
อืม
ผมเรียนตอนปี4เนี่ยมันยังเหมือนเดิมนะผ่านมา10 กว่าปีปุ๊บเรื่องที่ผมเคยเรียนมาก็ยังใช้ได้อยู่
ยังเหมือนเดิมอืม
เพราะเขาจริงๆอ่ะเรื่องมรดกมันสำคัญจริงๆถ้าที่เราเคยเห็นมานะคือเรื่องมรดกเนี่ยแหละที่ทำให้คนที่เป็นพี่น้องกันรักกันเนี่ยก็ทะเลาะกันตีกันยิงกันฆ่ากัน
โอ้ใช่ เป็นสาเหตุของหลายคดี
ใช่
ใช่ผมว่าหลายๆครั้งเนี่ยมันมาจากความไม่ชัดเจนของมรดกหรือเรื่องของการที่คนที่แบบ เนี่ยเป็นผมว่าได้ยินเยอะนะญาติผู้ใหญ่เราหรือหลายคนเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากทำเพราะมันเหมือนเป็นการแช่งตัวเอง
ถูกต้องครับ
คุณมิกกี้คิดว่ายังไงมั่งกับความคิดแบบอย่างประมาณนี้ฮะ
ผมว่าคนที่เป็นเจ้ามรดกอะครับถ้าหากว่าเราเข้าใจกฎหมายมรดกแล้วก็จัดการได้ดีหรือว่าเราอาจจะมีที่ปรึกษากฎหมายดีๆสักคนก็ได้นะครับที่ดูแลเรื่องการจัดการมรดกให้เราเนี่ย เวลาที่เราเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับตอนที่มรดกมันตกมาหาทายาทเนี่ยทายาทจะได้ไม่ทะเลาะกันเพราะว่าพอบางอย่างมันไม่เคลียร์ครับแล้วเวลาที่เขาต้องมานั่งแย่งชิงกันผมว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราอยากเห็นนะ
อืม
หลายๆครั้งเวลาผมคุยผมก็จะคุยในมุมที่ว่าอย่าไปคิดว่าเป็นเรื่องที่เราแช่งตัวเองแต่เป็นเรื่องที่ว่าเราพยายามทำให้ความมั่งคั่งของเราทรัพย์สินของเราที่จะส่งต่อให้ลูกหลานเนี่ยมันส่งต่อไปด้วยความราบรื่นที่สุดไม่ให้ใครมันทะเลาะกับใคร
โอ้โหฟังดีจัง
คือบ้านผมนี่คุณพ่อคุณแม่ทำเรียบร้อยแล้วนะ ทำมาตั้งนานแล้วด้วยแต่ว่าทำไปก็เปลี่ยนไป
อืม
เปลี่ยนคือหมายถึงทำปุ๊บก็
อ๋อ
ทำแล้วก็เปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนไปเรื่อยๆคือมีอัปเด
อืม แม่
ตมีอัปเดตเวอร์ชัน
แม่พี่ก็เป็น
เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ
เออเออเออ
แม่พี่ก็เป็นทรัพย์สินมันเคลื่อนได้เรื่อยๆไงเออ
เออ เอาละวันนี้เรามา 101 กันดีกว่าอ่ะคุณมิก
มามา
อ่ะ 101
กี้มีอะไรบ้างครับ
อืมอืม
อ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ
ค่ะ
ผมอยากให้เห็นภาพแค่นี้ก่อนครับว่ามรดกเนี่ยมันเกิดขึ้นมาตอนไหนนะครับ มรดกเนี่ยจะเกิดขึ้นมาและเกี่ยวข้องกับเราได้ก็ต่อเมื่อมีคนตาย
ครับ
อืม
อ่ะแน่นอน
จำแค่นี้พอนะฮะเมื่อมีคนตายจึงจะเกิดมรดกขึ้นถ้าไม่มีคนตายไม่มีมรดก
อืม
อืมครับ
เอาง่ายๆแค่นี้ก่อนนะครับซึ่งเวลาที่เราพูดถึงตัวละครนะครับมันจะมีอยู่2คนกว้างๆนะครับคนแรกคือคนให้คนที่2คือคนรับคนให้นะครับ
ครับผม
เราจะเรียกเขาว่าเจ้ามรดก
อืม
อืม
เจ้ามรดกเมื่อเจ้ามรดกตายนะครับก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่ามรดกนะครับแล้วมรดกเนี้ยก็จะตกมาหาคนรับคนรับเนี่ยเรามีชื่อเรียกด้วยเราเรียกเขาว่าทายาท
อืม
ครับ
คนชอบเรียกว่าทายาทอสูรอะไรเงี้ยอะไรอย่างนั้นแหละนะครับคำเดียวกันคำเดียวกัน
เออ <laughs> เออโอเค
เออเออ
โอเค
ครับเจ้ามรดกตายมรดกตกหาทายาทหลักการมีแค่นี้เลยครับ
อืม
ครับ
ครับทีนี้เราก็ค่อยมาดูกันว่าเจ้ามรดกเป็นใคร มรดกคืออะไรแล้วก็ทายาทเนี่ยมีใครบ้างแค่นั้นเอง
อืม
อืม
นะครับเวลาที่เราถ้าเราเห็นแก่นใหญ่ของมันอยู่เวลาที่ผมสอนที่มหาวิทยาลัยเนี่ยคือผมสอนวิชานี้ด้วยนะครับวิชากฎหมายมรดกเวลาผมสอนนักศึกษาทุกคนผมจะบอกว่าจำภาพใหญ่ๆให้ได้ก่อนว่าลมหายใจของวิชานี้มีแค่นี้เลยมีคนตายนะครับมรดกก็เลยตกมาหาคนรับ
อืม
อืม
จะมาหาเขาอย่างไรวิธีใด
ง่ายๆแค่นั้นแหละ simple
แล้วค่อยมาแตกรายละเอียดกันว่าอย่างไรเรียกว่าตายคนอย่างนี้ตายหรือยังมรดกได้แก่อะไรบ้างอย่างนี้เป็นมรดกไหมอะไรไม่ใช่มรดกนะครับคนรับเป็นใครคนนี้มีสิทธิ์คนนี้ไม่มีสิทธิ์แค่นั้นเองนะครับหลักมีแค่นั้นเองอันนี้เอาวันเอาวันให้เห็นภาพก่อน
อืม อืม
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเวลาเราใช้คำว่ามรดกนะครับเราต้องใช้ด้วยความระมัดระวังอย่างถึงที่สุดนะครับโดยเฉพาะในมุมของกฎหมายเนี่ยมรดกมันเป็นของของคนที่ตายไปแล้ว
อืม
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 ครับ
ผมมีอยู่ทีผมไปทานข้าวแล้วผมก็ไปเจอเพื่อนนะครับเพื่อนผมก็หิ้วกระเป๋าหลุยจาก EP ที่แล้วนะเพื่อนผมเนี่ยหิ้วกระเป๋าหลุยมานะครับก็เกาเที่ยวผมก็ถามว่า
<laughs> เออ
เฮ้ย ไอ้กระเป๋าใบเนี้ย นะครับได้จากไหนมาทำไมมันโทรมขนาดนี้ค
อืม อืม
เออื
อก็แซวกับเพื่อนนะเพราะกระเป๋ามันเก่ามากมันเก่าจริงคือมันเหมือนมันผ่านมาแบบหลายปีมากหลายสิบปีมาก
เออเออเออ
เขาบอกว่าอันเนี้ยมรดกแม่เขา
เออ
อา
เออ
แต่ประเด็นคือเขามากับคุณแม่
เออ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 
เราด้วยความที่เราเป็นนักกฎหมายเราก็มองหน้าเขาแล้วก็มองหน้าคุณแม่เรา
คือ เออ
เออ
ก็
ไม่ไม่แล้วเราก็คิดว่า
สมบัติของคุณแม่ใช่ไหม
เอ๊ะไม่ใช่เราก็คิดว่าเอ๊ะหรือว่ามึงเดินมาคนเดียว
<laughs> แล้วฉันเห็นอะไรอยู่
แต่เราเห็นแม่เธอด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออๆๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆดังนั้นนะครับถ้าจะเรียกถูกต้องเรียกเป็นสมบัติของคุณแม่หรือว่าเป็นของคุณแม่ไป
อื
เออ
เลยดีกว่าคำ
ม
ครับ
ว่ามรดกหลีกเลี่ยงนะบางไม่มีเหมือนกันเพื่อนผมขับรถมามรดกพ่อกูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อา
เออ เหมือนเป็นคำพูดติดปากเออ
อันนี้ไม่ควรนะ
เออแต่นี่ทำให้คิดเลยนะ
ใช่ใช่
กลายเป็นคำแช่งของจริงเลยเออครับ
เออๆ เออ
ใช่ใช่แต่ว่าแล้วแต่คนนะมันแล้วแต่ใครจะคิดมากนะแต่ว่าพอดีว่าพอเราเป็นนักกฎหมายเรารู้ว่าคำนิยามของมรดกมันคืออะไรพอเราฟังปุ๊บเราจะเริ่มรู้สึกแบบเอ๊ะมันอาจจะไม่เหมาะสมนะอะไรอย่างเงี้ย
อา
เออเออ
นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้พูดอะไรผมก็ฟังแล้วผมก็คิดอยู่ในใจนะแล้วก็ไม่ได้บอกใคร
เออเออ อ่าอ่า
แต่ว่าจากนี้ไปเวลาเราใช้คำว่ามรดกเราใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะว่ามรดกคือหมายถึงของคนที่ตายไปแล้วเอาเป็นว่าอย่างน้อยใน
อืม
EP นี้แล้วกันเราพูดถึงว่ามันคือของคนที่ตายไปแล้วนะครับ
ครับ เออ
ทีนี้เวลาเราพูดถึงคำว่ามรดกเนี่ยครับ
ครับ
มันจะเกิดขึ้นเมื่อมีคนตายพอตายปุ๊บมรดกมันตกมาหาทายาทเนี่ย
อืม
คำถามแรกก่อนฮะมรดกเนี่ยมันตกมาหาทายาทเนี่ยตอนไหนนะครับยกตัวอย่างสักเคสหนึ่งแล้วกันนะครับสมมุติว่ามันมีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งครับเป็นของเจ้ามรดกสมมติของผมเองแล้วกันเนาะนะครับทีนี้ปรากฏว่าผมตายนะครับพอ
อืม
ครับ
ผมตายปุ๊บเนี่ยที่ดินแปลงนี้มันก็ต้องตกมาหาทายาท
ครับ
แต่ทีนี้เราน่าจะเคยทราบว่าที่ดินเนี่ยครับเวลามันโอนกันเนี่ยมันไม่ใช่แบบส่งโฉนดให้แล้วมันจบเลย
อา
อืม
เวลาโอนที่ดินกันให้ครับมันจะต้องไปทำเรื่องที่สำนักงานที่ดินใช่ไหมครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้คือคำเต็มๆนะ
ครับ
อืม
อืม
มันการโอนถึงจะสมบูรณ์คำถามก็เลยเป็นงี้ครับว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเจ้ามรดกตายปุ๊บเนี่ยมีที่ดินเนี่ยตกหาทายาทเนี่ยมันตกหาทายาทตอนไหน คิดว่าตอนไหนกันนะ
ก็ตอน
ก็ ก็ตอนตาย
<chuckles> ตอนที่มีการประกาศว่าคนเนี้ยตายแล้วอย่างงี้เปล่า
<laughs> ตาย เออตอนที่จดใบมรณบัตร อ่าอ่าอ่า
โอเคน่าสนใจน่า
อ่าอ่า
อาๆ
สนใจนะครับ คำตอบนะครับจำง่ายๆเลยนะครับตอนตายฮะ
ตอนตาย
อ่าสมมติตาย
ก่อนทุกอย่างเลยฮะ
ตายคืนนี้ก็คือเป็นเลย
อืมหยุดหายใจ
โอนไปหาทายาทเดี๋ยวนั้นเลย
หยุด
อืม
ใช่ใช่ใช่
หายใจก็ไปเลยเออ
โอนไปหาทายาทเดี๋ยวนั้นเลยเรื่องของ paperwork เรื่องของการจัดการเรื่องเอกสารเรื่องของมรณบัตรเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องรองลงมาเลยครับ
อืมๆ
หลักการตามกฎหมายคือมันจะแฟลชวิ่งปรึ๊บมาหาเราทันทีเลย
อ
ซึ่งถามืว่า
ว้า
ม
ทำไมต้องทำให้มัน วุ่นวายขนาดนั้นนะครับผมกลับมายกตัวอย่างอีกเรื่องนึงแล้วกันนะครับสมมติว่าผมเนี่ย เป็นเจ้าของนาฬิกาเรือนหนึ่งนะครับแล้วทีเนี้ยผมขึ้นเครื่องบินไปแล้วปรากฏว่าเครื่องบินตกตึ้มนะครับเสียชีวิตนะครับ
อืม
นาฬิกาอยู่ที่ข้อมือผมนะ
อืม
ครับ
อยู่ที่ข้อมือผมนะปรากฏว่ามีคนมาช่วยฮะตอนที่เครื่องบินตกเนี่ยมีชาวบ้านแถวนั้นมาช่วยฮะ
<chuckles> เออ
มาช่วยปลดนาฬิกาออก
<chuckles>
อา
ไป
เออเออกลัวร้อนไงกลัวเออ <chuckles> กลัวนาฬิกาอยู่ที่มือเดี๋ยวร้อน
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้เออๆ <chuckles>
เออเออครับ
ก็หยิบนาฬิกาผมไปซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเรียกว่าขโมยเนาะ
อืม
อ่า
อันนี้ขโมยแน่นอนนะครับ
<chuckles> อ่าอ่าอ่า
คำถามก็คือว่าไอ้นาฬิกาที่ถูกขโมยไปเนี่ยครับ ใครเป็นคนเสียหาย ตัวผมที่เป็นเจ้าของนาฬิกาเป็นคนเสียหายหรือว่าทายาทที่เป็นคนเสียหายเป็นลักทรัพย์ไหม
อืม
เหล่านี้มันจะเป็นปัญหาทางกฎหมายขึ้นมาเอาแค่นี้ก่อนเป็นลักทรัพย์ไหมฮะ
เป็นฮะลักทรัพย์แน่นอนเพราะว่ามันไม่ใช่ของคุณมันก็ต้องลักทรัพย์อยู่แล้วเพียงแต่ว่าต้องมา
เป็น ใช่ๆ
define ว่ามันลักทรัพย์ของใครซึ่งผมคิดว่ามันลักทรัพย์ของทายาทเพราะว่าคนนั้นมันตาย
ถูกต้อง
ตายแล้วอืม
เรียบร้อย auto transfer
ถูกไหม
<laughs>
<laughs> ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเออ
อ
ถูกต้องนะอันนี้ถูกต้อง
เออใช่ไหม
า
ถ้าเราเข้าใจเห็นไหมเนี่ยหนึ่งอันนี้คือ101แล้วถ้าเราเข้าใจหลักนี้ปุ๊บเราจะเริ่มเคลียร์
อืม อืม
ว่านาฬิกาอยู่ที่ข้อมือผมนะแต่ว่าตอนนั้นผมเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยครับ
อืม
กรรมสิทธิ์นาฬิกาเนี่ยมันจะโอนไปหาทายาททันทีดังนั้นเนี่ยณเวลาที่นาฬิกาโดนปลดออกไปเนี่ยครับมันเป็นเวลาที่เจ้าของทรัพย์สินเนี่ยได้รับความเสียหายแล้วก็คือเขาถูกขโมย
อืม
ก็จะเป็นลักทรัพย์ดังนั้นทายาทสามารถมาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายอาญาเนี่ยครับมาฟ้องคดีลักทรัพย์ได้
อืม เขาก็คิดรอบคอบดีนะเพราะไม่งั้นมัวแต่มารอจดใบมรณบัตร
เออ
เออหรืออะไรก็ตามเนี่ยตอนที่ตายไปแล้วอาจจะต้องบอกว่าให้คนตายไปฟ้อง <chuckles> มันก็ไม่
มันจะมี
เออก็
ได้อยู่ดีใช่ไหม
สุญญากาศเกิดขึ้น
จริง ใช
ใช่มันจะ
มันจะ
่ๆ
มีช่วง
มีสุญญากาศเกิดขึ้นว่าไม่มีเจ้าของนี่ไม่มีเจ้าของแล้วของใครล่ะ
เออ
อ่
อะไร
เอ
าโอเค
อย่างนี้เป็นต้น
อคนคิด
โอเค
กฎหมายเขาเลยมัก
นี่ก็ ใช้ได้อืมๆ
แก้บั๊ก
แก้บ้างเออๆดีๆ
เออเออดีดีอ่าครับครับ
อา
ครับมาแก้ปัญหาในส่วนนี้ซึ่งอันนี้เป็นหลักที่เราพอเข้าใจละทีนี้เนี่ยครับ
อืม
เรื่องต่อมาก็คือเวลาที่มรดกเนี่ยมันตกมาหาทายาทเนี่ยครับ
อืม
ทายาทเนี่ยแบ่งได้เป็น2กลุ่มกว้างๆนะครับทายาทกลุ่มแรกครับเราเรียกว่าผู้รับพินัยกรรม
ครับ อืมครับ
อืม
ผู้รับพินัยกรรมจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อการที่มรดกตกมาหาเขาครับตกมาโดยการเขียนพินัยกรรม
อืม
อืม
ครับ
ถ้าเจ้ามรดกเขียนพินัยกรรมให้นะครับเมื่อเขาตายปุ๊บก็เอาพินัยกรรมมาเปิดอ่านกัน ทีนี้พอมาเปิดอ่านปุ๊บพินัยกรรมบอกว่าทรัพย์สินอะไรให้ใครที่ไหนยังไงบ้างคนที่มีชื่อได้รับของเหล่านั้นเนี่ยครับอันนั้นน่ะเขาจะมีชื่อว่าเขาเรียกว่าผู้รับพินัยกรรม
ครับ
อืม
ทีนี้มันก็มีบางเคสที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันครับว่าพินัยกรรมสมมุติว่าทรัพย์สินมีทั้งหมดอยู่10ชิ้นนะครับพินัยกรรมเขียนได้8มี2ชิ้นครับพอดีว่าโผล่มาครับแล้วก็อัปเดตเวอร์ชันพินัยกรรมไม่ทันไอ้2 ชิ้นนี้เพิ่งมาใหม่ล่าสุดเลย
ครับ อืม อ่า
ไม่ได้เขียนไว้ในพินัยกรรมจะทำอย่างไรหรือบางคนครับไม่เคยเขียนพินัยกรรมมาก่อนเลย
อืม
ครับ
ของที่ไม่ได้เขียนพินัยกรรมเอาไว้เลยเนี่ยของนี้มันจะตกไปหาทายาทด้วยวิธีการใดแบบไหนอย่างไรนะครับกฎหมายมีศัพท์เฉพาะครับอันนี้เป็นศัพท์กฎหมายนะครับฟังยากนิดนึงเขาบอกว่าของใดๆก็ตามนะครับที่มันไม่สามารถตกไปหาผู้รับพินัยกรรมได้นะครับมันจะตกไปหาทายาทอีกประเภทหนึ่งครับเขาเรียกว่าทายาทโดยธรรม
ทายาทโดยธรรม
อืม
ทายาท ใช่ทายาทโดยธรรมนะครับหลักการก็คือเป็นญาติ
อืม
ทายาทโดยธรรมในนี้ จะเป็นญาติซึ่งมันจะเป็นเรื่องของการวางหลักหรือเรื่องของญาติสนิทครับซึ่งจะสนิทก็คือสนิทที่สุดจะได้ก่อนแล้วก็ถ้าห่างออกไปก็อาจจะไม่ได้หรือว่าอาจจะได้แต่ถ้าหากว่าญาติสนิทก่อนนั้นเขาไม่อยู่แล้วในเป็นต้นนะครับ
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆแล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ลึกมากครับสมมติว่าถ้าเกิดระหว่างมีลูกนะครับสมมติว่าเราเนี่ยมีลูกกับมีพี่น้องนะครับพี่น้องท้องเดียวกันเลยนะ ตอนนี้เรามีญาติ2คน1คือลูก2คือพี่น้องท้องเดียวกันกับเรานะครับสมมติเป็นพี่ชายเราก็ได้
ครับ
ถ้าเราไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้นะครับเราเสียชีวิตเนี่ยมรดกเนี่ยมันไม่ตกไปหา2คนนี้ครับมรดกเนี่ยจะตกไปหาลูกคนเดียว
อืม
ครับ
เพราะลูกเป็นญาติที่สนิทกว่า
ไปหาลูก
อืม
ครับ
แต่ถ้าหากว่าทั้งชีวิตเนี่ยไม่มีนะลูกก็ไม่อยู่ละนะครับก็จะกลายว่าถ้าญาติที่เหลืออยู่ตอนนี้มีคนเดียวคือพี่ชายมรดกก็จะตกไปหาพี่ชาย
แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่สมมติว่ามีพี่ชายสมมติไม่มีลูก แต่มีแม่กับมีพี่ชายอ่ะคือเลเวลเนี่ยการแบ่งก็คือจะดูตามความสนิทอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ใช่ถูกต้องครับซึ่งกฎหมายเนี่ยในกรณีที่เป็นเรื่องของทายาทโดยธรรมเนี่ยครับเขามีการกำหนดเอาไว้ชัดเจนเลยว่ามีอยู่6ลำดับเท่านั้น
อืม
หกลำดับมา
6ลำดับเท่านั้นแล้วก็เรียงจากบนลงล่างขึ้นมานะครับ มันจะมีข้อยกเว้นนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันสำหรับ EP นี้นะครับผมว่า EP นี้เข้าใจเรื่องนี้ปุ๊บเราจะเริ่มเก็ตละแล้วก็จะมีข้อ
ครับ
อืม
สังเกตอีกเล็กน้อยด้วยนะครับ
ครับ
ในกรณีของทายาทโดยธรรมเนี่ยครับคนที่สนิทที่สุดนะครับในกฎหมายเขามองครับคือลูก
อืม
ครับ
คือลูกซึ่งลูกซึ่ง
ถามนิดนึงไม่ใช่ภรรยาเหรออ้าวแล้วภรรยามีไหม
ครับ ภรรยามีได้ครับภรรยามีเอี่ยวในทุกกรณีภรรยานี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับเป็นตัวแถมที่จะได้ในทุกๆกรณี
ตัวแทนน่ะเออ อืม
จะเป็นทายาทที่มีสิทธิ์ได้รับเสมอ
อืม
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวเรื่องโอ้โหเรื่องคู่สมรสนี่อีกยาวมาก
คู่สมรส อืมคู่สมรส
เอางี้เอางั้นเอากลับไปที่ลูกก่อนอ่ะกลับไป
นี่อันนี้ก็อีกยาวมากเหมือนกัน
อืม
ที่ลูกที่มิกกี้บอกทีแรกอ่ะลูก
ได้
อืม
ก่อนอ่ะ
ครับ มีลูกนะครับลูกคือสนิทสุด
อืม
นะครับต่อมาครับคือพ่อแม่สนิทรองลงมา
อืม
แต่จำแค่นี้ก่อนนะครับว่าลูกกับพ่อแม่เนี่ยครับถ้ามีชีวิตอยู่ทั้งคู่นะทั้งลูกเราและพ่อแม่เราได้ทุกคนเท่ากันนะครับหารเท่า
อืม
อ๋อครับ
คือไม่ใช่ว่าถ้ามีลูกอยู่มีพ่อแม่ด้วยพ่อแม่อดไม่ใช่นะครับทั้งลูกและพ่อแม่เราได้ครบทุกคนและหารเท่ากัน
อ๋อถือว่าเลเวลเท่ากันอืมครับ
ใช่ถูกต้องทีนี้เลยจาก2ชั้นนี้ไปเนี่ยครับจะไม่เหมือนเดิมละอีก4ชั้นที่เหลือเนี่ยครับจะได้ก็ต่อเมื่อไม่มีคนอยู่ข้างบนตัวเราถึงจะได้นะครับซึ่งไล่ลงมานะตะกี้ลูกเรียบร้อยละพ่อแม่นะครับต่อมาครับใน step ที่3นะครับก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน
อืม
ซึ่งถ้าแปลเป็นไทยคือพี่น้องท้องเดียวกันพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน
อืม อืม
ครับ
อันนี้จะเป็นชั้นต่อมาชั้นต่อมาครับคือพี่น้องร่วมบิดาหรือร่วมมารดาเดียวกัน
อ่าโอเคครับ
ก็คือแม่เดียวกันคนละพ่อหรือพ่อเดียวกันคนละแม่ก็ว่าไปเลเวลไม่เท่ากันนะ
อืม
อืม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 
นั่นคือหมายความว่าถ้าหากว่าเรามีพี่น้องทั้งสองแบบนะคนหนึ่งเป็นพี่น้องท้องเดียวกันอีกคนหนึ่งคือพ่อเดียวกันคนละแม่ถ้าเคสนี้เนี่ยแล้วเราไม่ได้เขียนพินัยกรรมไว้นะครับเวลามรดกจะตกไปหาเนี่ยมันจะตกไปหาพี่น้องท้องเดียวกันอย่างเดียวเท่านั้น
อืมครับซึ่งเขาก็จะไปหารกันสมมุติว่ามีพี่น้องห้าคนก็หารห้าอย่างนี้เหรอได้เท่ากัน
อืม
พี่น้องท้องเดียวกัน5คนใช่ไหมก็จะหาร5ครับ
อ่า อ๋อโอเคไม่ได้เลเวลเนาะว่าแบบว่าพี่คนโตได้เยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่
ใช่
ก็หารเท่าครับ
ไม่ครับไม่ ใช่ถูกต้องครับอ่ะพี่น้องท้องเดียวกันเนาะแล้วก็พี่น้องพ่อเดียวกันหรือพี่น้องแม่เดียวกันก็ว่าไปนะครับ
ครับ
แล้วต่อมาครับก็คือปู่ย่าตายาย ลำดับที่5 ปู่ย่าตายาย
อืม
อืม
ปู่ย่าตายายก็คือพี่พ่อก็คือพ่อของพ่อพ่อของแม่แม่ของพ่อแม่ของแม่
อืม
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็ลำดับสุดท้ายครับคือลุงป้าน้าอา
อืม โอ้โห
ลุงป้าน้าอาก็คือพี่พ่อน้องพ่อพี่แม่น้องแม่
คือลุงป้าน้าอาเนี่ยถ้าจะได้สมบัติเนี่ยคือทุกคนในเนี้ยต้องตายหมด
อืม <laughs> ต้องไม่เหลือใครแล้ว
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ
คือลูก
คือขึ้นอยู่ว่าได้ด้วยวิธีใด
ลูกพ่อแม่โอ้โหตายหมดอะครับ
เออ ไม่คือถ้าอุบิเหตุไงเราไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้อะ
เออเออเออก็ใช่ไงก็ใช่ไง
โอ้ไปไกลมากเลยอืมอืม
คือแบบถ้าเกิดว่าอุบิเหตุปุ๊บเนี่ยแล้วไม่ได้ทำพินัยกรรมคือเราเป็นลุงเป็นป้าคนนั้นอะคือเราคงไม่ค่อยหวังอะเพราะว่าโอ้โหแบบต้องรอไอ้ทั้งหมดเนี่ยมันตายหมดแล้วเรา
อืม อืม
<laughs> คงไม่ได้รู้สึกดีมาก
เออ
เออเออครับอ่ะต่อต่อต่อ
ใช่แต่ทีนี้เนี่ยใน6ลำดับใน6ลำดับนี้เนี่ยครับมันจะมีบวก1ก็คือคู่สมรส
สนุกจัง อ่าโอเ
อืม
คือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคู่สมรสมีส่วนแบ่งเสมอจะได้หารเท่าจะได้มากกว่า
ค
อืม
จะได้ครึ่งนึงจะได้2ใน3อันเนี้ยสุดแท้แต่ว่าแบ่งกับใคร
อืม
อันนี้เดี๋ยวค่อยไปว่ากันในอนาคตแล้วกันแต่ให้รู้ว่าทายาทโดยธรรมนะครับคือ6คน6ลำดับเนี้ยบวก1คือบวกคู่สมรส
อืมคู่สมรสนี่แสดงว่าเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม
มี power มากที่สุดเลยเพราะว่าอยู่
อ๋อ
มี power มา
ใน ทุกรูปแบบนี
อืม่ใช่
ไม่ว่า
ครับ
ใช่
ใครจะเลเวลไหนอันนี้ได้หมดอ่าครับ
ครับ
<chuckles>
ใช่แต่ต้องจำเรื่องนึงนะครับคำว่าคู่สมรสคือต้องจดทะเบียนสมรสนะฮะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่จดทะเบียนสมรส
อืม
ผมเคยเจอ
ตามกฎหมายอืม
อืม
อย่างนี้มาแล้วบอกว่า เนี่ย แฟนเขาถ้าเขาตายแฟนเขาอ่ะจะ ได้มรดกไหมผมก็บอกว่าอ๋อถ้าเป็นแฟนไม่ได้ครับเขาบอกแต่เขาแต่งงานนะผมอ๋อแต่งงานก็ได้ครับแต่เขาไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะ
ก็ไม่ได้
อ๋อวันหลังเล่าให้ครบก่อนนะครับ
<laughs>
<laughs> มาทีละขั้น
คือเอาง่ายๆคือต้องจดทะเบียนนั่นแหละนะไม่จดก็ไม่ได้เออ
อืม อืม
ใช่ใช่เราดูหลักฐานทางทะเบียนเป็นหลักทีนี้คำถามคือ
แต่เปลี่ยนนามสกุลหรือไม่ก็ไม่สำคัญแต่ว่า
อ่า
ไม่เดี๋ยวนี้จะไม่ซีเรียสละเพราะว่าเราเคยเล่า
จดทะเบียน ครับ
EP นู้นแล้วเนาะว่าแบบ
อืม
อืม
ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเคยมีคำวินิจฉัยว่าไอ้เรื่องเปลี่ยนคำนำหน้าเปลี่ยนนามสกุล มันเป็น option ละอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนไม่อยากเปลี่ยนก็ไม่เป็นไรทีนี้ถ้าเราไม่มีทายาท6ลำดับนี้และไม่มีคู่สมรสด้วยจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค ไปไหนเงินนี้ไปไหนใช่ไหม
คิดว่าเงินไปไหนคิดว่าเงินไปไหน
ผมว่ามันมีนี่ผมเคยจำได้เหมือนมันจะไปเข้ารัฐบาลอ่ะใช่ไหมเหมือนเข้าอะไรสักอย่างธนาคารอะไรรัฐบาลอะไรสักอย่างเข้าของประเทศชาติอ่ะผมคิดนะ
อืม อ่า
อืม
เขาก็ต้องเก็บไป
พี่ ครับพี่โจว่าไงฮะ
โจเหรอ พี่โจก็ว่างั้นนะ คืออยู่ดีๆมันจะกลายเป็นไปกองอยู่งั้นเออ <laughs> เขาวัด
เข้าวัด เข้าวัด
จะไปกองอยู่งั้นก็ไม่ได้คนก็ต้องไปใช้พื้นที่ใช้อะไรทรัพย์สินก็ต้องถูกไป
<laughs> อืม
ทำประโยชน์ต่อถูกไหมเออ
ใช่มันต้องไปเป็นของประเทศ
ถูกต้องครับ
ใครสักคนอะ
ใช่ไหม
ครับ
ต้องเป็นหน่วยงานกลางอืม
ใช่ครับ ใช่ใช่ตามกฎหมายเขียนไว้ชัดเลยครับว่าถ้าหากว่าไม่สามารถตกทอดไปหาใครได้เลยนะครับมรดกทั้งหมดจะตกแก่แผ่นดิน
อืม
อืม
แล้วแผ่นดินเอาไป
ที่ทรัพย์สมบัติทั้งหมด
ทำอะไรได้ครับเช่นเอาไป ขายทอดตลาดหรือว่าสุดท้ายเอามาเป็นเงินบริหารราชการในประเทศเงี้ยเหรอได้เลย
แล้วแต่เลยครับเข้าคลังเลยฮะ
อ๋อแล้วแต่เลย
แล้วแต่เข้าคลังก็จะว่าก็จะเริ่มมีที่ดินเพิ่มขึ้นมี
อืม
อ
ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นมีเงินเพิ่มขึ้นจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ก็เป็นเงินเข้าหลวงไป
ืม
อื
โอ้ดีจังครับ
มอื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 ม
ครับทีนี้ขอเล่าต่ออีกนิดนึงครับก็คือเวลาเราพูดถึงเรื่องพวกนี้ เวลาเราพูดถึงเรื่องของมรดกเนี่ยครับบางคนเนี่ยขอเล่ากลับไปเรื่องพินัยกรรมอีกนิดนึงแล้วกันเนาะบางคนจะรู้สึกว่าพินัยกรรมเนี่ยมันไม่สำคัญนะครับ
ครับ
อืม
พินัยกรรมมันมีความสำคัญมากเลยครับเอาสำคัญแรกสุดก่อนเลยครับพินัยกรรมเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่ตอนอายุเท่าไหร่
ผมว่า18อ่ะ คือแบบมีบัตร
นี่กฎหมาย
อืม
ประชาชน
101มากเลยนะ
เออเออ
ใช่ไหมแบบมี
บรรลุนิติภาวะ
บัตรประชาชนมัน15เปล่าพี่เก่ง
เออบัตร <laughs> อ๋อเหรอแล้ว18คืออะไรวะเดี๋ยวนี้เข้าผับเขาก็
บรรลุนิติภาวะอันนี้มันอายุเท่าไหร่แล้วนะ
18ทำใบขับขี่เปล่า เลือกตั้ง 18
อ่ะเอางี้ผมเอาตามบัตรประชาชนอ่ะบัตรประชาชน15ใช่ไหมเอ๊ะแต่เดี๋ยวนี้บัตรประชาชนได้ตั้งแต่
ไม่ 8 ขวบ
8 ขวบ
อินดี้ไปทำบัตรประชาชนตั้งแต่8 ขวบ
เอางี้ผมอะเอาตามผมหักดิบเลยผมคิดว่ามันยังไงกฎหมายคือกฎหมายผมว่าตอนมีบัตรประชาชนอ่ะก็คือ8ขวบ
โอ้ยโจว่าเด็กไปนี่เกิดอินดี้เขียนขึ้นมาบอกว่ารักแม่โจหรือแบบลุงเก่งทำโอ้
แล้ว บรรลุนิติภาวะนี่คือเมื่อไหร่อ่ะบรรลุนิติภาวะนี่คือ21เหรอ
18 ป่ะ
20 ครับ
20
ครบ 20ปีบริบูรณ์นะ
อ่ะ เอางี้งั้น
พี่โจเอา20เนี่ย
เอาอ่ะเหรออ่ะกูเปลี่ยนไม่ทันแล้วงั้น8ก็ได้วะ
เพราะว่า <laughs> ไม่เอา
8 ขวบกับ20 นะ
อ่ะ
อ่ะโอเคโอเคอ่ะมิกกี้
เออเออเอา 20เนี่ยเอา20เนี่ย
ว่ามา
8ขวบกับ20ไม่น่าเชื่อนะฮะคำตอบอยู่ตรงกลางฮะ15 ครับ
อ้าว
โอ้เห็นไหมตอนที่อ้าว
อ้าวผิดหมดเลย เอ๊ะตะกี้เหมือนพี่เก่งพูด15อยู่นะ
เพราะผมคิดว่าทำบัตรประชาชนไง
อ๋อ
แต่ตอนหลังนี่เขาเพิ่งมาเลื่อน8สงสัยกฎหมายมรดกเขาไม่ได้แก้มาเลยเปลี่ยนไม่ทัน
เออ
ยังไม่ได้ปรับตรงนั้นครับเรื่องการทำพินัยกรรมเนี่ยทำได้
ไม่ได้แก้บัก
<laughs> ทำได้ตั้งแต่อายุ15ปีบริบูรณ์คือครบ15ปุ๊บเป็นนายเป็นนางสาวปุ๊บเนี่ยหรือใครจะเป็นนางก็สุดแท้แต่นะครับเขาสามารถไปทำพินัยกรรมได้เลย
อื ม
อืม ครับ
ซึ่งการทำพินัยกรรมนี้เนี่ยครับสมัยเด็กๆนะตอนนั้นผมเรียนแล้วผมอายุ15พอดีผมนั่งฟัง
อืม
มันคงจะตลกมากนะเราบอกว่าสมบัติเรามีแล้วหว่ามองซ้ายมองขวา
เออ
ขอยกกันดั้มตัวสีเขียวให้กับ
ขอยกมาม่า5ซองนี้อย่างเงี้ย
เฮ้ย พี่โจมีกีตาร์ตัวแรกตอนอายุ15 <chuckles> ขอยกกีตาร์ให้น้องชาย
เออ
เออ
ครับทีนี้ เนี่ยเล่าเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วกันเนาะว่าพินัยกรรมสำคัญอย่างไรนะครับ
อืม
ในกรณีที่ถ้าเราเนี่ยเขียนพินัยกรรมไว้เนี่ยครับหลักการที่ควรทำนะคือเขียนให้ชัดที่สุดครับว่าของชิ้นไหนให้ทายาทคนไหน
ครับ คือซึ่งอันนี้ผมขอถามนอกเรื่องนิดหนึ่งมันเขียนด้วยอะไรก็ได้เหมือนเดิมถูกไหมขอให้มันชัดเช่น
ครับ เขียนด้วยอะไรก็ได้
เขียนบนกระดาษ
อืม
ธรรมดาเขียนด้วยลายมือไม่ต้องพิมพ์ใช่ไหม
ได้หมดครับได้หมดครับแต่ใจความสำคัญของพินัยกรรมเนี่ยมันต้องเขียนให้ชัดด้วยนะว่าหลักการคือต้องบอกว่าถ้าข้าพเจ้าตายอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ได้ แต่ ครับ
อืม
แล้วมันต้องเดี๋ยวค่อยมีกระบวนการต่อไปนะว่าจะ identify ได้ยังไงว่าอันนี้เป็นสิ่งที่คนตายเขียนจริงๆถูกไหมอันนั้นค่อยเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า
ใช่ใช่พินัยกรรมปลอมก็จะไปพิสูจน์อีกทีหนึ่งครับ
อืม
สำคัญคือต้องเขียนให้ชัดครับ
ครับว่าเอาอะไรให้ใครชิ้นไหนให้ใครดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ควรเป็นนะครับสำหรับ EP นี้เนาะเวลาเราเขียนพินัยกรรมถ้าจะให้ดีคือเขียนบัญชีทรัพย์สินมาให้หมดนะครับว่าเราเนี่ยมีอะไรอยู่บ้าง1 3 4 5 6 7 9 10เท่านี้นึกออกฮะเขียนมาให้หมดเลยแล้วเราก็
อืม
list เลยครับว่าของต่อไปเนี้ยชิ้นไหนให้ใคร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 
โอ้โหงี้ผมมี 3 บรรทัด
4 ชิ้นแรกให้ในกอ
<laughs> มี 3 บรรทัด
สามบรรทัด มีสามชิ้น <laughs>
<laughs> ครับผม
คือควรจะมีให้ครบเพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหาใหม่เกิดขึ้นมาปัญหาหนึ่งครับถ้าทายาทเราเนี่ยครับมีได้มากกว่า1คนสมมติว่ากรณีทายาทโดยธรรมเรามีได้มากกว่า1คนเช่นมีลูก 2คนมีพ่อแม่คนนึงมีภรรยาคนนึงปุ๊บเนี่ยถ้าเราไม่เขียนพินัยกรรมไว้นะครับเวลามันตกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่ากรรมสิทธิ์รวม
อืม อืม
อืม
ครับ
กรรมสิทธิ์รวมคือทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันถ้ามันเป็นเงินน่ะผมไม่ค่อยมีประเด็นหรอกเพราะเงินมันเป็นทรัพย์ที่แบ่งได้และปัญหามันไม่ค่อยมีคือสมมติว่า
อืม
มีทายาทโดยธรรมมา5คนแล้วมีเงินในบัญชี 500,000 มาหาร5คนละ100,000อันนี้มันเข้าใจได้ไงจะไม่งง
ก็จบข่าวอืม
อืม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่ามันมีที่สมมตินะเป็นที่5ไร่
อืม
ครับ
มันจะแบ่งว่าคนละไร่เนี่ยมันก็ต้องคิดต่อดีๆนะครับว่ามันจะมีที่ที่แบบว่าข้างหลังเป็นวัด
อาๆๆๆๆๆ
ข้างหน้าเป็นถนนใหญ่
ใช่ใครได้ตรงไหนใช่ไหม
เออ
เราเสียสละไหมฮะตรงเนี้ยแบบสงบดีนะครับอยู่ติดวัดผมให้เลยฮะ ผมเอาติดถนนละกันนะผมยอมหนวกหู
ไม่ใช่เราต้องแบ่งที่ดินน่ะออกเป็นตารางเล็กๆๆสัก 500ชิ้น
อา แล้วแบ่งกันไป
แล้วก็แบ่งแบบแรนดอมเออ
เอาคนละหน่อยคนละหน่อย
คล่อมไปคล่อมมา
เออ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 จริงมันแยกจริง
อันนี้มันจะเกิดปัญหา มันจะเกิดปัญหามันจะเกิดปัญหาใหม่ตามมาแล้วเราจะบอกว่าที่คนทะเลาะกันจำนวนหลายๆครั้งหลายๆตระกูลที่ทะเลาะกันก็เพราะเรื่องประมาณนี้คือเราไม่แบ่ง
อืมก็จริงก็จริง
อืม
ให้เคลียร์แต่ว่าใครได้อะไรไปเพราะการแสดงเจตนาของเจ้ามรดกเนี่ยครับมันคือ
อืม
final มันคือจบเลย บอกว่าเอาอะไรให้ใครมันจะจบแค่นั้นคือต่อให้ไม่พอใจแต่ผลทางกฎหมายมันจบมันเคลียร์แต่ถ้า
ใช่
อืม
หากว่าเราไม่เขียนให้ดีเนี่ยครับแล้วมันเกิดปัญหาที่เกิดเป็นกรรมสิทธิ์รวมมันจะมีปัญหาใหม่ๆตามมาเยอะมากเลยแล้วแบบถ้ามันยอมกันได้มันก็โอเคแต่เวลามันจะทะเลาะกันด้วยเรื่องพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจ
อืม
อืม
โอ้โหมันยอมยากผมพูดตรงๆเลยว่ามันต่อให้เป็นพี่น้องกันนะคือไม่แปลกใจที่แบบมันจะมีความแบบทะเลาะกันเพราะว่ายิ่งโดยเฉพาะยิ่งธุรกิจบ้านที่รวยๆนะโอ้โหยิ่งแบบ
อืม
ครับ
นะบางคนอาจจะคิดว่าบ้านรวยก็โอ้ยแบ่งกันคนละ10 ล้าน20 ล้านก็เยอะดีอยู่แล้วมันคงน่าจะพอใจมันไม่พอใจหรอกคือต่อให้บ้านรวยหรือบ้านไม่รวยก็แล้วแต่นะ
อืมเออๆ อืม
ทุกตัวเลขมันนับหมดอ่ะ
ใช่ๆ
อืม
ใช่ใช่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังว่าเวลาที่เราพูดถึงพินัยกรรมเนี่ยครับเราต้องมาดูให้เคลียร์นะว่าถ้าเราเป็นคนเขียนเนี่ยครับเราก็ต้องเขียนให้เคลียร์ด้วยว่าใครควรจะได้อะไรไปบ้างแต่ถ้าเราไม่ได้เขียนให้รู้ด้วยครับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออาจจะมีปัญหาตอนที่เวลาทายาทมีมากกว่า1คนแล้วเป็นกรรมสิทธิ์รวมแล้วเขาแบ่งไม่ลงตัวปัญหาใหม่ที่มันตามมาตรงนี้เราไม่ได้อยู่แก้ไขปัญหานะครับคนพวกนี้เขาจะอยู่แก้ปัญหากันต่อไปอันนี้ก็ต้องระวังแล้วต่อให้เราไม่ได้เป็นคนเขียนพินัยกรรมหรือว่าไม่ได้เป็นเจ้ามรดกครับเราสามารถเอาความรู้นี้ไปบอกคนในบ้านเราได้ว่าถ้าเขาไม่เคยคิดถึงเรื่องพินัยกรรมพินัยกรรมมีประโยชน์กับเขาอย่างไรหรือถ้าเขากำลังจะเขียนพินัยกรรมควรเขียนอย่างไรเพื่อไม่ให้ทายาทหรือตัวเจ้าตัวเองด้วยนะจะมีปัญหาในอนาคต
อื
อืมครับ
ม
ผมอะคิดว่าเอาง่ายๆเลยว่าถ้าเกิดว่าอยากทำพินัยกรรมอะสิ่งแรกที่ต้องทำคือเก็บ Data ก่อน
<chuckles>
<laughs> เก็บว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างเฮ้ย
อ๋อ
คุณอย่าแบบพูดเล่นนะคือทรัพย์สินเนี่ยพอคุณมา list จริงๆอ่ะโอ้โหมันงงเหมือนกันนะยิ่ง
เยอะมากใช่ไหม
อย่างคุณพ่อผมเนี่ยทำพินัยกรรมเนี่ยคือเรารู้เลยเพราะว่า
เออๆ
พ่อเนี่ยก็เลยจะแบบ มา list อะว่ามีอะไรบ้างแล้วมันบางทีเราคิดว่าแบบไม่ได้มีเยอะนะแต่
อืม อืม
list ไป list มามันก็งงเหมือนกัน
เยอะใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
พอจะมาแบ่งอย่างสมมติอันนี้เล่าให้ฟังอย่างบ้านผมก็มีพี่น้องหลายคนอ่ะจะแบ่งยังไงให้มันเท่ากันมันอย่างมิกกี้บอกมันไม่ใช่ว่ามีเงิน500,000แล้วแบ่งคนละแสนแล้วมันจบกัน
อืม อืม
ใช่ไหมมันเป็นที่ดินบ้างที่นี้แพงที่นี้ถูก
อืม
แล้วยิ่งถ้าสมมติแบบตัดสินแบบง่ายๆนะสมมติมีที่ดินใช่ไหมเจ้างั้นก็ขายที่ดินให้แปลงเป็นเงินแล้วก็หารไปเลยก็ง่ายดีแต่ถึงเวลาก็
อาแล้วก็หาร
ไม่อยากหารถูกไหมเพราะว่าที่ดินถ้าเกิดเราขายทอดตลาดแบบเร็วๆหรือว่าขายในราคาตลาดมันก็
อืม
ราคาตกอีกอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ใช่เกิดมีคนเสียงแตกอีกเออ
ใช่ไหมมันยากมากเลยอ่ะผมว่า
อืม
ใช่
มันเป็นเรื่องที่ปวดหัวจริงๆครับ
ใช่ใช่แต่ผมว่าตอนนี้เรามีความรู้พื้นฐานเพียงพอสำหรับเรื่องของมรดกละ
ครับ
อืม
ทีนี้เดี๋ยวไว้ใน EP ถัดไปในอนาคตผมจะเล่าเรื่องที่มันซับซ้อนขึ้นนะครับเพราะว่าเรามีเบสิกตรงนี้ละโอ้เราจะมีเรื่องสนุกสนุกเยอะมากฮะเรื่องพระก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องลูกก็มี
เออ เออ ครับ
เรื่องลูกเมียน้อยด้วยโอ้โหนี่
เอ
โอ
มันมากนะครับ
้
อเรื่องนี้น่าจะมันมาก
จริงๆนี่ยังแอบมีความคิดอีกนะว่าเนี่ยเราพูดถึงแต่เรื่อง
ใช่
good side ว่ามรดกอะนี่ยังแอบคิดถึงหนี้สินอะ
หนี้สิน
หนี้สินอะของคนที่ตายไปแล้วอะ
เรื่องหนี้สินลงมาด้วยเปล่า เออ
ใช่
ข้า
เนี่ยเรา
หนี้สิน
ขอ
พูดแต่เรื่อง
เป็นมรดก
มอบ
ดี
ไหม
หนี้สินนี้
ต้องมาหาเราไหม
เออ
คือในบางครั้งที่เราไม่ได้เขียนมรดกเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีของอะไรแล้วเรามีแต่หนี้เนี่ย
เฮ้ย
เราจะเอาหนี้ไว้ให้
มันได้ไหมแบบว่า ทรัพย์สินให้ลูกหนี้
เออ
ให้ฉวีวรรณ
ให้เมีย
<laughs> ฉวีวรรณคงโชคสมัย
<laughs> ยายคนเนี้ยได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลย <laughs>
เฮ้ย ดีว่ะ ดี
อันนี้เราต้องเก็บเอาไว้เรายัง
เออ
spoil ไม่ได้ครับ
อ่าดีดีค่ะ
โอเคดีมากเลยสำหรับ EP ต่อๆไป
อืมอืม
นะครับขอบคุณคุณมิกกี้ด้วยสำหรับ Podcast IN LAW สนุกมากเลยเดี๋ยวไว้ว่างๆเรานัดกันแล้วนะว่าไว้ว่างๆเราจะลองมาไลฟ์ผ่าน
ไลฟ์กันดีกว่า
Facebook ดูนะเผื่อแฟนๆคนที่ฟังรายการนี้อยู่อยากจะมาดูสดๆอยากจะรู้ว่าคุณมิ
อ่า
ครับ
กกี้เนี่ยเวลาไลฟ์กับเราเนี่ยเขาแต่งตัวเป็น
อืม
เหมือนทนายความหรือเปล่า
<laughs> เออ
ใส่
เอา
ใช่
ชุดสีดำแล้วก็
ชุดคุยใส่ไลฟ์เลยนะ
แล้วก็
มีหมวก
ใส่ผมปลอมอ่ะใส่ผมปลอมด้วยเออ
เฮ้ยนั่นมันของอังกฤษ
อันนั้นทนายอังกฤษนะ
เออใช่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 อยากเห็น
ใช่ไหม ก็อาจจะได้มีโอกาสมาไลฟ์กันนะเราอาจจะลองเอาเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ไปเลยหรือเป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันแล้วเรารู้สึกว่าสนุกมากเนี่ย
อืม อืมอืม
เป็นประโยชน์ไปไลฟ์กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับวันนี้ผมเก่ง สิทธิพงศ์ ศิริมาศเกษมครับ
ค่ะโจ้ ฉวีวรรณ คงโชคสมัยค่ะ
มิกกี้ยุทธนาศรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ
ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ